Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should've told you straight away.
สวัสดีค่ะ beejapanbb ค่ะ วันนี้พาเด็กๆมาซื้อของที่ร้าน Costco นะคะ
I know you haven't
คนเยอะมากเลยค่ะ กว่าจะได้ที่จอดรถนี่ก็วนกันไปไม่รู้กี่สิบนาทีค่ะ ที่นี่ต้องมีบัตรสมาชิกนะคะ ไม่งั้นเข้าไม่ได้ค่ะ ค่าสมัครรายปีก็ประมาณปีละ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทค่ะ เข้ามาข้างในนะคะ โซนแรกก็จะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ มีทั้งทีวี ตู้เย็น แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ต่างๆค่ะ รวมถึงมีพวกของแบรนด์เนม แล้วก็นาฬิกาแพงๆด้วยค่ะ
อันนี้ดูเหมือนจะเป็นยี่ห้อที่ที่เมืองไทยฮิตกันนะคะ เครื่องปิ้งขนมปัง อันนี้น่าซื้อดีค่ะ ดูสวยด้วย กล่องหนึ่งนี่ได้สองอันเลยนะคะ ในราคาประมาณห้าร้อยบาทค่ะ เซตปากกา gel pen น่ารักมากเลยของดิสนีย์ค่ะ คือก็ต้องเรียกว่ามันเป็นเรื่องของการตลาดเลยนะคะเนี่ยที่การวางของให้เห็นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ให้คนอยากได้ หลอกล่อ
And I won't let it rush when I see you dance and the moment comes.
พวกเสื้อผ้าลายแบบลิขสิทธิ์ของดิสนีย์นะคะอันเนี้ย ชุดว่ายน้ำลูก เสื้อผ้าก็เยอะเลยค่ะ ของเด็กของผู้ใหญ่ อันนี้ค่ะหาไซส์ไม่เจอค่ะ ไม่รู้ไซส์อะไร รู้แต่ว่ามีหกหกอ่ะอ๋อเจอแล้วเจอแล้วไซส์สิบห้าจุดห้าถึงยี่สิบเอ็ดโอเค หมียักษ์นี่นะ ตัวนี้ถูกมากเลยประมาณพันสองร้อยค่ะ ดูขนาดใหญ่มาก ก็ไม่รู้จะซื้อไปทำไม ใหญ่เกิน อุ้ยตายแล้วใหญ่เกินไปไหมลูกอ๋อแต่ก็ชอบนะเนี่ย ตัวใหญ่แบบร้อยสามสิบเซนติเมตรอะค่ะ จะเท่าเด็กๆเลยอะตัวเท่าเลยนะเลย ตุ๊กตาคุมามงค่ะ หนักประมาณหกสิบเซนติเมตรนะคะเนี่ยตัวใหญ่เหมือนกัน ราคาก็แบบประมาณ หกเจ็ดร้อย บาทเอง นี่มีของแบบเอาไปไว้เล่นทะเลอะค่ะ เป็นเซต อันนี้ลูกมาม่าว่าลีนาต้องแอบอยากได้ เพราะว่ามันเป็นเซตแบบเครื่องสำอาง เป็นกระเป๋าด้วยอ่ะ อันนี้เอาไว้ว่ายน้ำค่ะลีนา อุ๊ย ทำไมมันมีสองอัน อ๋อ เป็นเซตสองอันเลย ตรงนี้ก็เป็นพวกแคมป์นะคะ เต็นท์อันเนี้ยค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้จริงๆเหมาะกับบ้านเรามากเลย บ้านเรามีห้าคน แต่ปัญหาคือป้าป่าไม่พาไปแคมป์นะคะ เราก็จะไม่ได้ใช้เต็นท์ ตรงนี้เป็นมุมเฟอร์นิเจอร์ค่ะ มีเฟอร์นิเจอร์วางอยู่บ้างเล็กน้อย แต่เฟอร์นิเจอร์ราคาไม่ถูกนะคะ ราคาแพงอยู่ เอ๊ะโซฟาราคาไม่แพงค่ะ อย่างอันเนี้ยประมาณ สามหมื่น บาท ใหญ่มาก บ้านเราคือไม่สามารถใช้โซฟาแบบนี้ได้นะคะ เพราะว่าแมวฉี่แน่นอนค่ะ ชัวร์ๆสุดๆ ตอนนี้เป็นแบบโซฟาหนังแมวก็ใช้เล็บข่วนไปเรื่อยนะคะ โซฟาไม่เป็นโซฟา สรุปที่บ้านก็ใช้โซฟาสมๆไปเรื่อยค่ะ แต่ว่าพูดถึงไซส์โซฟาขนาดนี้คือแบบบ้านคนญี่ปุ่นทั่วไปน่าจะวางไม่ได้นะคะ มันจะแบบไม่มีที่วางขนาดเนี้ย นี่มันเป็นแบบของฝรั่งอะค่ะ เหมาะกับบ้านฝรั่ง คุยมากค่ะ เขาแบบมีขายมะม่วงอะมะม่วงหกลูก หกลูกสามร้อยกว่าบาท เอาเลยลูก อันเนี้ยเขาขายสับปะรดลูกเท่าไหร่ลูก หกสามร้อยแปดสิบกล้วยแบบเป็นหวีเลยค่ะ ขายแบบถูกมากประมาณเจ็ดสิบบาท เยอะมากค่ะ คือกินไม่หมดถ้ามาซื้อของที่นี่ อันเนี้ยค่ะ หมดเนี่ยหนึ่งกิโลประมาณเก้าร้อยกรัม สามร้อยบาท
Notice. Should've told you straight away. You don't have to be afraid.
เอ้ยในนี้นะคะ เป็นโซนผักข้างในจะแบบหนาวเย็นกว่าปกติมาก เข้ามาคือหนาวเลย ผักสลัดเซตใหญ่มาก ร้อยแปดสิบบาทค่ะ ได้ใหญ่มากเลย อันนี้มันถั่วนะลูก เขาเขียนว่ามันเป็นถั่วฝรั่งเศส ก็เอาไปทำตำถั่วได้อยู่ โอ้เชอรี่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลค่ะอันเนี้ยใหญ่มากนี่นุกกินไหมลูกเชอรี่กินไหม
ジリーって何？
ประมาณหกร้อยกว่าบาท เยอะมาก ขนมปัง dinner roll อ๋อเยอะมาก ดูขนาดไซส์ก่อน กินหมดไหมถามก่อนดีกว่า ลูกมันใหญ่มากแต่มันแบบ
一日。
โอ้แต่ราคาถูกค่ะ ประมาณแบบไม่ถึงร้อยประมาณร้อยเท่าไหร่เอ่ยร้อย ร้อยสามสิบบาทค่ะ อันนี้ขนมปังชีสค่ะประมาณ โอ๊ยตายแล้วใหญ่เกินอีกแล้ว <laughs> คือบ้านเราอยู่กันห้าคนไม่ค่อยมีคนกินด้วยไงอ่ะ สองร้อยสี่สิบบาท เลโอหนูกินหมดเหรอคนเดียวอ่ะลูก หนูดูก่อน ดูไซส์ซะก่อนลูก อันนี้ขนมปังนมสด ก็อยากกินนะคะ แต่คิดสภาพก่อนนะ มันแบบว่า ดูขนาดซะก่อนค่ะ ใหญ่กว่าหน้าเด็กค่ะ ใหญ่ไปเปล่าเนี่ย อันนี้ค่ะ คือมัฟฟินยักษ์ค่ะ บอกเลยว่าก้อนหนึ่งอ่ะ กินแทนข้าวได้มื้อหนึ่ง เยอะใหญ่เกิน อันนี้ค่ะ วีกินคนเดียวได้หนึ่งอาทิตย์เลย กินไม่หมดสักที แต่ก็ซื้อ อันนี้นะคะเขาขายแบบสองถาดราคา สองร้อยสี่สิบบาทค่ะ ก็ถาดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อันนี้ค่ะเป็นเค้กที่ซื้อไปทีไรนะคะ ไม่เคยกินหมดแล้วเสียก่อนทุกที
ママ、あれよろしい。
ลิคูหนูเอาเค้กสตรอเบอรี่อันนี้ไหมลูก
ベストベリーって何？
เดี๋ยวป้าป่าก็ต้องกินอยู่ดีแหละ ก็เอาไปละกัน ต้องพยายามกินให้หมดให้ทันนะเนี่ยอ่าหนักมาก Oh my god อันนี้ค่ะคือเค้กวันเกิดยักษ์นะคะ คือแบบเขาเขียนว่า สามจุดเจ็ด กรัม ก็แปลว่าก้อนหนึ่งหนัก สามจุดเจ็ด กิโลเลยอะค่ะ โอ้ใหญ่มาก ประมาณว่ากินได้ทั้งหมู่บ้าน ซื้อไปกินที่บ้านไม่ได้แน่ๆ ไม่หมดแน่ๆ ลิคูบอกว่าอยากได้นี้เป็นเค้กวันเกิดค่ะ แล้วใครจะกิน <laughs> แต่แบบอร่อยไหมอันนี้คือยังไม่รู้ด้วยนะคะเนี่ย ไม่มั่นใจ ใหญ่ไว้ก่อน คุกกี้กี่อันเนี่ย คุกกี้ยี่สิบสี่แผ่นใหญ่
ママドーナツ買いたい。
โอ้โห หนักมาก ยกมือเดียวไม่ไหวเลย โอ้ ชิ้นใหญ่มาก สามร้อยบาทค่ะ ใหญ่มาก โดนัทเนี่ย โดนัท
別に今日は
สิบหกชิ้น
別に俺今日
อ๋อ กินไม่หมด กินไม่หมด เพราะเขาบอกว่ามันหมดอายุวันที่ห้า ประมาณอีกวันสองวันก็หมดแล้วอ่ะ กินไม่ได้หรอกลูก พวกเนื้อหมูนี่ก็คือแบบปริมาณใหญ่มากค่ะ เหมาะกับครอบครัวใหญ่ ข้าวเนื้อกระเทียมค่ะเนี้ย อันเนี้ยน่าซื้อ อันเนี้ย หนึ่งจุดสอง กิโลประมาณหกร้อยบาท ซื้อไปฝากป้าป่าดีกว่าค่ะอันเนี้ยป้าป่าน่าจะชอบ แล้วก็ตัวนี้ค่ะไก่อบ ที่เป็นของขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ เพราะว่ามันถูกมากเลย ได้ไก่ทั้งตัวเลย สองร้อยบาท
I know you haven't noticed. You know, you know.
อันเนี้ยค่ะ fish potato มันแบบเด็กชอบ เอ๊ะแต่ใหญ่ไปอีกแล้ว โอ้ยตายแล้วค็อกเทลกุ้งอันเนี้ยค่ะน่ากินมากเลยอ่ะ แต่แบบที่บ้านไม่มีใครกินกุ้งกินคนเดียวมันก็จะไม่หมดอะค่ะ เพราะมันเยอะมาก ราคาก็ห้าร้อยหกร้อยอ่ะ พิซซ่าหนูจะเอาอันนี้เหรอลูก มันเก็บเข้าตู้เย็นไม่ได้แล้วไหมเนี่ย ของเยอะเกิน พิซซ่าใหญ่มากอีกด้วย หนูเอาหน้านี้เหรอลูก หน้าอื่นไหม เอาชีสอย่างเดียวเลยเหรอ หาที่วางลูกหาที่วาง ซูชิแบบห้าสิบคำ ประมาณพันห้าร้อยบาทถาดเนี้ย มันกินไม่หมดไหมลูก แต่ว่ามันน่ากินมากเลยนะ เขาทำดูแบบดูดีมาก อันนี้เป็นซูชิแบบราคาไม่แพงค่ะ เพราะว่าหน้ามันเป็นหน้าธรรมดา ในนี้ค่ะก็จะเป็นพวก เอ่อเขาเรียกอะไรคะโยเกิร์ต โยเกิร์ตลูกเร็วเจ้าเหรอ อันเนี้ยน่ากินเพราะว่ามันมีรสวานิลาด้วยอ่ะ เอ้ยไม่ใช่แล้วนี่มันรส honey เอาป้ารสเนี้ย มีสามรสอันเนี้ย เอาอันนี้ไหมลูกเร็วอันเนี้ย แบบธรรมดา มีกี่อันเนี่ย กินได้ หลายวัน เลโอจะเอาอันเนี้ยค่ะโยเกิร์ต เฮ้ยกินหมดเหรอ ตู้ปัญหาคือตู้เย็นไม่มีที่ใส่ไหม ไข่ยี่สิบลูกสี่ร้อยยี่สิบเยน ก็ไข่นี้ก็ราคาเท่ากับซูเปอร์ทั่วไป นมฮอกไกโดเหรอคะเนี่ย แต่แบบ low fat อืม พวกแบบเกี่ยวกับเครื่องเอ่อที่ซักผ้าน้ำยาซักผ้าต่างๆ ก็เยอะค่ะ เป็นแบบไซส์ใหญ่หมดเลย อาหารหมาก็เป็นแบบไซส์ใหญ่สุดเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้มีเป็นไอติมนะคะ แต่ว่าบ้านเราไกลมากซื้อไอติมไม่ได้ ถือว่าถูกนะคะเนี่ย เพราะว่ามันแบบเกือบห้าร้อยมิลลิลิตร ร้อยห้าสิบบาท โอ้ ถูกมาก แต่ซื้อไม่ได้ ไม่มีกลับบ้านไม่ทันละลาย มาหมาว่าอันนี้เราซื้อได้ไหม เพราะว่ามันละลายก็ไม่เป็นไรก็กินได้นี่ โอเค เอาอันนี้มาหนึ่งอันจ้ะลูก
And time goes slow. I fall into you.
ตรงนี้เป็นมุมที่เราจะต้องเสียเงินเสียทองนะคะ ว่าเป็นของขนมค่ะ ช็อกโกแลต เนี่ยค่ะกล่องใหญ่ ประมาณสามร้อยบาทค่ะ คิดแคทรสกาแฟเหรอ เอ๋อืม คิดแคทรสกาแฟค่ะ อันนี้ ได้เอาเอาไหนครับ อันนี้ไหม เอาแพ็คหนึ่งลูก อันเนี้ยได้ยี่สิบเอ็ดแพ็คแบบเล็กๆอะค่ะ เป็นพวกเล แต่ถุงเล็กมากข้างในเนี่ย อันนี้เป็นแบบ potato chip ถุงใหญ่อะอันนี้ถุงเดียวสามร้อยบาทค่ะ แต่มันก็แบบใหญ่ไป ต้องกินให้หมดภายในครั้งเดียวนี่ก็ถุงใหญ่มากเลยค่ะเนี้ย ประมาณร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยกรัม สองคนนี้เขาก็เลือกขนมไม่ได้กันสักทีนะคะเนี่ย ก็จูงมือกันไปไหนตอนไหนก็ไม่รู้ อันนี้แบบหลายรสนะลูก หนูจะกินอันนี้เหรอลูก เลโอจะออกแนวชอบขนมญี่ปุ่นญี่ปุ่นค่ะ ได้ค่ะลีคูกาลิน่าได้ขนมแล้วอโปโล
ポップコーン塩味だ。
วันนี้ซื้อเท่านี้นะคะ เดี๋ยวกินไม่หมดค่ะ
Should've told you straight away everything I have to say, but I'm afraid, and I know you haven't noticed.
เดี๋ยวรอจ่ายเงินค่ะ เยอะมากจริงๆ กินไม่หมดแน่ๆ
Surround me and I let you know how it feels.
When time goes slow.
ก่อนกลับนะคะ ต้องแวะซื้อฮอทดอกแล้วก็soft cream ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเขาขายถูกมากเลยนะคะ ร้อยแปดสิบ เยนนี่ได้น้ำแก้วหนึ่งแบบเติมไม่อั้นด้วยค่ะฮอทดอกเนี่ยค่ะ
I fall into you. I fall into you.
เดี๋ยวนี้เขาห้ามกินข้างในนะคะ ต้องออกมานั่งกินข้างนอกกัน
On my chair, I'm staring at you. You don't even notice. Should've told you straight away. You don't have to be
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จันเน
You know, you know that I won't let you go. Put your arms around me and I'll let you know how it feels when time goes slow. And I